ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบ โมรถครับ วันนี้จะพามาดู แล้วก็ จะพาไป ดูการประกอบ วันหลังครับ ของการรีด performance เครื่องยนต์รีดน้ำมันทุกหยดให้ ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับของรถ ไม่เกิดแรงเฉื่อยแรงอะไรสักอย่างเลยครับ เพื่อรีดน้ำมันให้ใช้น้ำมันทุกหยดให้มันมี ประสิทธิภาพ ดูครับไอ แผ่นคลัตช์ที่ผมซื้อมา อันนี้เป็นคลัตช์ของ125นะครับ ผม พอดีผม เอาชุดคลัตช์125ใส่รถผมแล้วมัน ไม่พอยังไม่พอใจครับ ผมก็เลยซื้อแผ่นคลัตช์ซิ่งมา อีกที ก็ มาดูกันซิว่า ความแรงนั้นมันจะเป็นยังไงต่อ ความ performance ในการรีดน้ำมันในการออกตัว มันจะเกิดแรงเฉื่อยอยู่เหมือนเดิมไหม ผมเป็นสาย ไม่ใช่สายแว้นนะครับผมเป็นสาย วัยรุ่นทัวริงครับ ชอบเดินทางไกล ก็เลย จะมาทำให้มันประหยัดน้ำมันลงกว่าเดิม ก็จะเปลี่ยนไปใช้ E85 นะครับน้ำมัน แต่ก็ต้องดูตังดูอะไรก่อนก็ค่อยทำไปก็ค่อยเก็บ ของ เล็กน้อยๆไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็น ทำไมถึงต้อง ซื้อตัวนี้มา ในรถมันก็มีอยู่ ตัวนี้มันหลวมครับมันหวานแล้ว ย่ำคาร์ดไม่อยู่ครับ ก็เลยจะทดลองอีกครั้งหนึ่ง ดูซิว่า น่าจะเป็นตัวนี้นะครับสึก ลูกปืนตัวนี้ ลูกปืน3ดาวเป็น เรียกเป็นไอ อะไรไม่รู้3ดาวแล้วมั้ง ความเด้งของคลัตช์ไม่มีครับมันไม่กดครับ ก็เลยจัด อะไร มาใหม่เลย ไม่รู้ของแท้หรือเปล่าครับแต่มันเป็นซองฮอนด้าน่าจะแท้อยู่มั้ง นะครับ ก็สปริงแต่ง เพื่อที่จะให้มันรีดเพื่อที่จะให้มัน ออกตัวแบบรีดน้ำมันให้มีประสิทธิภาพที่สุด ให้น้ำมันมันกระจายเร็วที่สุดครับ รถมันจะได้ไม่เกิดแรงเฉื่อย พอมันไม่เกิดแรงเฉื่อยน้ำมันก็ ลงไปอย่างมีประสิทธิภาพ ถึงแม้จะเป็นลูกสูบเดิมครับ มาลองดูซิว่ามันจะวิ่งยังไง เท่าที่ใส่มา ชุดคลัตช์125มาก็วิ่งออกครับ ออกตัวแล้วก็เวลาเดินทางไกลนี่มันก็ตอบสนองคันเร่ง ดีกว่าเดิม แต่มัน ติดตรงที่ ก็ยังมีแรงเฉื่อยอยู่ครับ ก็เลยจะมาเปลี่ยนตัวนี้ ดูซิ ผมวิ่งไปกลับวันละ190 กิโลครับ วิ่งไปแล้วกลับ แต่มันพอผมสั่งแผ่นคลัตช์ตัวก่อน หน้านั้นมามันย่ำดีกว่านี้ครับ ย่ำจุดดีกว่านี้ จุดมันจะ ชัดเจนมากกว่านี้ แต่อันนี้จุดเล็กไปหน่อยไม่น่าจะดีครับ หรืออาจจะทนกว่าเดิม เขาถึงเปลี่ยนแบบนี้มา ก็ แผ่นคลัตช์ก็ไม่งอนะครับ หน้าเรียบดี ไม่งอไม่เสียหายครับปกติมันจะ ของที่เขา ปั๊ม แผ่นเหล็กที่เขาปั๊มมานี่อาจจะงออาจจะอะไรปกติครับผมเห็น บางท่านที่รีวิวมา ผมได้มาวันนี้ก็ถือว่าดีอยู่ คลัตช์นี่ผมก็ แต่ก่อนก็เคยสั่งแบบนี้แต่มันได้อีกแบบหนึ่ง แต่สีก็เป็นสีเดียวกันครับสีคลัตช์ก็เป็นสีเดียวกัน อันนี้น่าจะผสมทองแดง มานะครับ แผ่นคลัตช์ตัวนี้ น่าจะผสม พวกทองแดง เห็นชัดไหมครับ แล้ว เวลาใส่แล้วผมจะมา ใส่ให้ดูอีกทีครับ เพราะว่าถ้าไปวิ่งงานวันหนึ่งก็ มันก็ใช้เยอะ หักค่าน้ำมันแล้วมันก็จะไม่เหลือครับ ไปกลับ มันก็เหลืออยู่ครับแต่ว่าอยากให้มัน เหลือเยอะกว่านี้นิดนึง เผื่อวันไหนที่อาจจะเกิด เหตุการณ์ที่ เราไม่คาดคิดเกิดขึ้น สมมุติว่า เราไปสั่งเขาไม่มีใครสมมุติ น้อยมากครับที่เขาสั่งของครับ ถ้าเกิดวันนั้นน้อยมาก เราก็ยังวิ่งได้3เที่ยว4เที่ยวเราก็ยัง พอเหลือตังค์นะครับ 4-5 เที่ยวก็ ยังพอเหลือตังค์ไว้ หักค่าน้ำมันนู่นนี่นั่นแล้วก็ยังพอเหลือครับ เราต้องช่วยตัวเองบ้างครับบางที จะไปเช่าหออยู่ที่นู่นมันไม่ไหวครับ ค่ากินค่าอยู่แล้วมัน ผมไป190 กิโลนี่ไปกลับ ก็ตก ประมาณ200ครับค่าน้ำมัน ถ้าไปพักอยู่นู่นก็เช่าห้องก็ 2,000 ค่าห้อง แล้วก็ หักค่าข้าวอีกโอ้ไม่เหลือครับ กลับบ้านดีกว่าครับ ขยันวิ่งเอาครับ วิ่งวันละเที่ยวเอาครับ วันเว้นวัน ก็พอครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ